ว้าว มันเท่มาก ตอนที่ท่านบอกว่าต้องเสริมความแข็งแกร่งให้กับรถ ข้าคิดว่ามันเป็นแค่การตอกตะปูไม้ แต่ข้าไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเป็นออกมาเป็นแบบนี้ พอท้ายที่สุดมันก็เป็นรถที่เตรียมมาให้องค์หญิง และรูปร่างของมันจะต้องสอดคล้องกับสถานะอันสูงส่งของท่าน ข้าจึงขอให้เด็กๆสร้างมันขึ้นมาใหม่ในขณะที่ยังมีเวลา เมื่อพิจารณาว่าองค์หญิงจะต้องเดินทางไปทาง เดินทางไกลไปทางใต้สุด เราจึงได้ทำการปรับแต่งล้อของรถใต้ดินให้สามารถวิ่งบนพื้นดินได้ตามปกติ แม้จะแยกตัวออกจากลู่วิ่งแล้วก็ตาม เพื่อไม่ให้องค์หญิงต้องเดินเท้าเพื่อ ขึ้นข้างบน ข้าขอขอบคุณพวกท่านทุกคน รถคันที่พวกท่านตั้งใจสร้างมันขึ้นมาเพื่อข้ามันสุดยอดจริงๆ ตราบใดที่องค์หญิงชื่นชอบ พวกข้าก็พอใจแล้ว องค์หญิงเชิญขึ้นรถ ข้าจะสอนวิธีขับให้ท่าน นี่คือแผงควบคุมรถ การใส่หินวิญญาณเข้าไปในร่องตรงกลาง สามารถถ่ายพลังวิญญาณเข้าไปในรถได้ เมื่อมันอยู่บนพื้นดิน องค์หญิงสามารถควบคุมทิศทางของรถได้โดยการหมุนพวงมาลัย ข้างที่นั่ง ข้างที่นั่งคืออุปกรณ์สตาร์ทของรถ หลังจากใส่พลังวิญญาณและดึงไม้เท้า รถของท่านจะสามารถเคลื่อนที่ได้ โอ้ มันง่ายมากเลย ข้าเรียนรู้แล้ว ความเร็วของรถนี้เล่นบนรถรางเร็วมาก อย่าลืมคาดเข็มขัดเส้นเล็กๆไว้ข้างๆองค์หญิงด้วย เข้าใจแล้ว ใกล้ถึงเวลาแล้ว ท่านปู่ทั้งสอง ข้าขอบข้าขอขอบคุณที่ดูแลข้า และสร้างรถที่ทรงพลังให้ข้าเช่นนี้ ข้าขอบคุณพวกท่านจริงๆ ถึงเวลาที่ข้าต้องออกเดินทางแล้ว ข้าจะกลับมาเล่นที่วังใต้ดินอีกหลังจากที่ข้าทำภารกิจสำเร็จ ท่านปู่ทั้งสองและเพิงเผิง ข้าขอ ว้าวอ้า ลาก่อนท่านพี่ชิวเอ๋อ ข้าขอให้การเดินทางราบรื่นและประสบความสำเร็จ ว้า เร็วไปแล้ว ด้วยรถคันนี้ทำให้ข้าสามารถเดินทางไปยังเป้าหมายได้ไม่ถึงเดือน ด้วยรถคันนี้ทำให้ข้าสามารถเดินทางไปยังเป้าหมายได้โดยไม่ถึงเดือน ถ้าเจ้ายังเอาแต่ตะโกนเสียงดัง ข้าจะไม่รักษาเจ้าหากเจ้าเสียงแหบ ยังมีเวลาอีกเป็นวันเมื่อเร็วๆนี้ข้าไม่ค่อยได้นอนทั้งต้องฝึกปรือและฟังการบรรยายของอาจารย์แม่ ตอนนี้ข้ารู้สึกง่วงอยู่หน่อย ข้าขอนอนพักสักหน่อยได้ไหม สภาพนี้เจ้ายังนอนได้อีกหรือ ช่างเถอะเจ้านอนก็ได้ หากใกล้จะถึงแล้วเดี๋ยวข้าจะปลุกเจ้าเอง ฮ่า ราตรีสวัสดิ์เจ้าค่ะอาจารย์แม่ ด้วยความช่วยเหลือของเผ่าชวนซาและเผ่าทูหลิง เซียวป่ายสามารถขึ้นรถ ขนาดเล็กที่ปรับแต่งเป็นพิเศษสำหรับนางได้สำเร็จ และกำลังผ่านด่านเชียหลินอย่างรวดเร็ว ภายใต้สายตาของเผ่าจิ้งจอกสีชาดและจิ้งจอกสีเขียว มุ่งหน้าไปยังชายแดนของอาณาจักรชิงชิ่วที่อยู่เบื้องหลังพันธมิตร ในอาทิตย์ที่ผ่านมามีเพียงสามสิบสามเผ่าที่อ่อนแอเท่านั้นที่ได้รับการรวมเข้ากันความเร็วของการขยายไม่ถูกต้อง สมาชิกจำนวนเผ่ามากไปที่อาคารแต่ไม่มีข่าวเกี่ยวกับจิ้งจอกสวรรค์เลยทูซานถงเจ้ากำลังคิดที่จะทำอะไรกันแน่ไม่ไม่ใช่นางด้วยนิสัยของนางเป็นไปไม่ได้เลยที่เราจะลุกล้ำไปเข้าไปในอาณาเขตของชิงชิวและซ่อนตัวอยู่ในเมือง ความจริงที่ว่าทูซานถงได้รับบาดเจ็บสาหัสและใกล้ตายน่าจะเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าไม่ใช่นางก็คงเป็นก็คงไม่เป็นความจริงสำหรับผู้ปกครองคนปัจจุบันของอาณาจักรชิงชิว ข้ากลับมาแล้วเป็นอย่างไรบ้าง ปัญหาค่อนข้างร้ายแรงข้าเห็นศพของเผ่าพยัคฆ์ถูกนำกลับมาพวกเขาไม่มีบาดแผลที่แน่ชัดบนร่างกายและพวกเขาทั้งหมดถูกฆ่าตายโดยการบดขยี้ทางจิตวิญญาณของพวกเขา ข้าไปที่เกิดเหตุและพบสองสิ่งนี้ด้วย ผมสีขาวและนี่ พัดของเฉินเย่ขนที่หลุดจากการผัดขนของชิงชิว ภูเขาและเมฆและหมึก ตามคำอธิบายของหน่วยสอดแนมเผ่านกอินทรีคนร้ายที่ลอบโจมตีเป็นชายลึกลับและผ้าคลุมที่เขาสวมนั้นเหมือนกับชายคนนั้นทุกประการตอนนี้เงื่อนงำทั้งหมดชี้ไปในชี้ไปที่บุคคลที่สังหารทีมแนวหน้าของเผ่าพยัคฆ์ในป่าจันทรา นั่นคือเขา หวูเย่ การปลีกวิเวกคือการหลีกเลี่ยงการบาดเจ็บล้มตายที่เกิดจากสงครามการปรากฏตัวในป่าเงาจันทราคือการกำจัดกลุ่มที่ผูกพันธมิตรกับเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิเฝ้าประตูอาณาจักรคือวิถีของเขาและมันก็สมเหตุสมผลดี ถ้าหวูเย่ยังมีชีวิตอยู่เรายังจะต่อสู้ในศึกครั้งนี้หรือไม่เดี๋ยวก่อนให้ข้าคิดดูก่อนจิตใจของข้ายุ่งเหยิงอยู่นิดหน่อย องค์หญิงทั้งสองกำลังคุยอะไรกันอยู่ ชิงเสวียเจ้ามีเรื่องอะไร เมื่อครู่นี้ดูเหมือนว่าข้าจะได้ยินใครบางคนพูดว่าต้องการล้มเลิกการโจมตีอาณาจักรชิงชิว ผู้นำว่านเหยาเหมิงผู้กลับชาติมาเกิดชิงเสวีย นับตั้งแต่ก่อตั้งพันธมิตรหมื่นอสูรเราได้ต่อสู้กับอาณาจักรชิงชิวนับครั้งไม่ถ้วนทั้งใหญ่และเล็กโดยมีสัตว์อสูรนับหมื่นที่เสียชีวิตและบาดเจ็บทั้งสองฝ่าย ข้าอยากจะเตือนพวกเจ้าทั้งสองว่าเจ้าเป็นผู้ทรยศต่อเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ตั้งแต่เริ่มร่วมมือกับเผ่าผู้กลับชาติมาเกิดอย่างเราไม่ว่าเจ้าจะต่อสู้หรือไม่ข้อเท็จจริงนี้จะไม่เปลี่ยนแปลง ไปบูเย่จิ้งจอกสวรรค์รุ่นก่อนใช่ไหมพวกเจ้าสองคนคิดว่าจะมาถึงจุดนี้แล้วจักรพรรดิป่ายคนนั้นจะให้ไปในสิ่งที่พวกเจ้าทำลงไปปล่อยอดีตไปและยอมรับพวกเจ้าอีกครั้งหรือ ความคิดแบบเด็กๆเศร้า ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์ถูกเขียนโดยผู้ชนะเสมอเมื่อเจ้ายึดครองอาณาจักรชิงชิวได้พวกเจ้าก็จะเข้าไปแทนที่เผ่าไปและกลายเป็นผู้อยู่เหนือกว่าเผ่าจิ้งจอกสวรรค์ที่เป็นวิถีเดียวเพื่อแปรเปลี่ยนตัวตนของเจ้าในฐานะคนทรยศ ตอนนี้องค์หญิงเผ่าช้าง ตอนนี้องค์หญิงของแห่งเผ่าช้างกูอยู่ในมือของเราแล้ว มันเป็นเรื่องของเวลาก่อนที่เราจะจับตัวทายาทของเผ่าจินถง อดีต อดีตจักรพรรดิไปที่กล่าวถึงไม่มีอะไรมากไปกว่าขอบเขตศักดิ์สิทธิ์ และเรามีสี่อาณาจักรของ และเรามีสี่อาณาจักรของพันธมิตรหมื่นอสูร รวมถึงเผ่าจินถงและเผ่าฉางกูที่กำลังจะได้มา หากจักรพรรดิไปที่ควรจะตายไปแล้วปรากฏตัวอีกครั้ง เราจะทำให้เขาตายอีกครั้ง เผ่าจิ้งจอกสองเก้าหางและแม้แต่โลกขุนเขาและทะเล ท้ายที่สุดมันจะกลายเป็นของพันธมิตรหมื่นอสูรของเรา นี่คือผู้กลับชาติมาเกิดทำให้ซูเหวยและหูและหูหวูโง่เขลาลงสินะ ข้าจะตั้งหน้าตั้งตารอพวกเจ้ากันแล้วกัน